I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โกเมซคุยชนะค้อนผลงานยิ่งใหญ่หงแดง โจโกเมซนะครับกองหลังของลิเวอร์พูลยืนยันว่าชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด สามหนึ่ง นั้นคือผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ของหงแดง หงแดงทะยานขึ้นไปรั้งอันดับที่สองในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับหลังจากชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง จาก หก นัดแรกของฤดูกาลตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูงที่ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่สองแต้มนะครับ พวกเขามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมทั้งแดนหน้าและทั่วทั้งทีมเลย มันชัดเจนว่ามิเคล อันโตนิโอเป็นตัวอันตรายอย่างแท้จริงแล้วเรารู้ว่านั่นเป็นเรื่องยากชัดเจนมันเป็นผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราและการลุยต่อตอนที่สกอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง เป็นช่วงที่ต้องรีเซ็ตและจัดกลุ่มใหม่และผมก็คิดว่าเราทำแบบนั้นได้พวกเขามักจะมีช่วงเวลาของพวกเขามันก็แค่เกี่ยวกับเราที่จะรักษาความมั่นใจและเล่นฟุตบอลของเราต่อไปเรารู้ว่าความอันตรายของเขาคือเกมโต้กลับ เจอร์เก้นคล็อปชมหงแดงเล่นฟอร์มผู้ใหญ่ เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลนะครับกล่าวชมลูกทีมทุกคนว่าโชว์ฟอร์มการเล่นที่มีความเป็นผู้ใหญ่หลังจากนั้นยังทำผลงานได้ร้องแรงต่อเนื่องและเปิดบ้านอัดเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สามหนึ่ง หงแดงนะครับทะยานขึ้นไปรั้งอันดับที่สองของพรีเมียร์ลีกแล้วหลังจากชนะห้าเสมอหนึ่งจากหกนัดแรกของฤดูกาลซึ่งตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูง ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่สองแต้ม ในหลายช่วงเวลามันดีมากคู่ต่อสู้ของเราแข็งแกร่งผมได้พูดคุยกับเดวิดมอยก่อนเกมยาวเลยเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเจเก้นก็กล่าวมันชัดเจนว่าเวสต์แฮมเป็นทีมที่ดีขนาดไหนในตอนนี้ และพวกเขาก็สามารถสร้างปัญหาให้กับแต่ละทีมได้พวกเขาเล่นงานเราในวันนี้เราพยายามคุมเกมและสร้างสรรค์โอกาสมันค่อนข้างยุ่งยากที่คุณจะต้องคงเส้นคงวาเพื่อรับมือกับ โอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำมันเป็นประตูที่สุดยอดมากนะครับรักหมดทุกลูกเลยแล้วก็เป็นฟอร์มที่ดีจริงๆมันเป็นฟอร์มของคนที่โตเป็นผู้ใหญ่มันก็แค่นั้นแหละวันนี้มีความสุขมากจริงๆ ความเชื่อในแบบเจเก้นคล็อป ตลอดประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนะครับสโมสรผ่านการมีผู้จัดการทีมมากกว่า ยี่สิบ คนแต่ละคนนั้นมีลักษณะเฉพาะตัวสไตล์การคุมทีมปรัชญาที่แตกต่างจากกันจำนวนทั้งหมด ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเจเก้นคล็อปถือเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์แต่เจเก้นคล็อปเขามากุมมือเหงียนหงแดงในช่วงฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพัน สิบหก เขาค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีมที่ไม่ค่อยมีทิศทางและไม่มีความแน่นอน จนก้าวมาสู่ทีมที่มีเอกลักษณ์อย่างชัดเจน ทั้งสไตล์การเล่นและทัศนคติของนักเตะ เจอร์เก้นคล็อปป์ได้นำพาสโมสรแห่งนี้กวาดครบทุกแชมป์ทุกรายการหลัก ตั้งแต่พรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพ ลีกคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และสโมสรโลก นอกเหนือจากความสำเร็จที่หลั่งไหลเข้ามาสู่ตู้เก็บถ้วยโชว์โทรฟี่ภายในสโมสรแอนฟิลด์หนึ่งสิ่งที่ผู้จัดการทีมเยอรมันนำมาสู่สโมสรแห่งนี้นั่นคือเรียกว่าความเชื่อ และนี่คือหนึ่งในเคล็ดลับความสำเร็จของเขา เจอร์เก้นคล็อปป์ถือเป็นนักลงทุนทางอารมณ์นั่นคือสิ่งที่เขานำมาประยุกต์ใช้กับการคุมทีมฟุตบอล หากคุณสังเกตสไตล์การคุมทีมข้างสนามของเขา สิ่งแรกที่คุณจะเห็นก็คืออารมณ์ร่วม ระดับพลังงานที่สูง และความหลงไหลที่พุ่งพล่าน นี่คือพลังงานที่เจอร์เก้นคล็อปป์แพร่กระจายไปทั่วสนาม แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยพาทีมพลิกสถานการณ์จากเลวร้ายจนกลับมาคว้าชัยชนะ นับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เจอร์เก้นคล็อปป์น้อมรับปรัชญาด้านนี้ พร้อมกับมองว่ามันเป็นส่วนสำคัญในเส้นทางอาชีพของตัวเอง เจอร์เก้นคล็อปป์กล่าว ผมเป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมสูง สิ่งไหนที่ผมรักผมจะทุ่มเทแบบสุดหัวใจในการลงมือทำมัน สิ่งที่น่าทึ่งก็คือความกระตือรือร้นของเขา ถือเป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อกันได้ ดังนั้นลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ต้องก้าวขาลงสนามด้วยอารมณ์ในแบบเดียวกันกับเจ้านาย แสดงเห็นว่าการแสดงออกของผู้จัดการทีมส่งผลกระทบต่อสถานะของทีม เจอร์เก้นคล็อปป์ออกให้สัมพันธ์ว่าหากพลังงานของผมส่งผลให้ผู้เล่นรู้สึกในแบบเดียวกัน ผมมองว่ามันเพียงพอในการพาสโมสรบรรลุเป้าหมาย นี่คือแรงบันดาลใจส่งผลให้นักเตะหลายคนนั้นล้วนแล้วอยากมีผู้จัดการทีมเป็นเขา เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับถือเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมาก พร้อมกับมีความขึงขังตามแบบฉบับของคนเยอรมัน อย่างไรก็ตาม หากมาสัมผัสตัวตนของเจอร์เก้นคล็อปป์คุณก็จะพบว่าเขาเป็นคนที่มีความอ่อมน้อมถ่อมตน และไม่มีอีโก้สูงอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจ ผู้คนไม่ต้องมองผมเป็นพระเยซู ผมไม่ได้เดินบนน้ำ ผมแค่เป็นผู้จัดการทีมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น เจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวเอาไว้แบบนั้น นอกจากนี้เจอร์เก้นคล็อปป์ยังมีความเชื่อเสมออยู่ว่าการทำงานหนักถือเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะช่วยไขไปสู่ความสำเร็จ จากการศึกษาอย่างละเอียดของสื่อต่างประเทศก็พบว่าเขามีแผนการเติบโตมากกว่าแผนการแบบตายตัว เจอร์เก้นคล็อปป์มีสิ่งที่เรียกว่า growth mindset ที่เป็นกรอบความคิดที่บอกว่าคุณจะเก่งและเติบโตขึ้นได้อีก เจอร์เก้นคล็อปป์เชื่อว่าความสำเร็จเป็นผลพวงมาจากความขยันและความพยายามมากกว่าการเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในส่วนแง่ของจิตวิทยาทางด้านการกีฬา growth mindset เป็นสิ่งที่สามารถปลดปล่อยพลังงานได้อย่างมหาศาล เขามองว่าทุกความพ่ายแพ้คือโอกาสในการพัฒนาตัวเองและปรับปรุง ไม่ได้มองเป็นอุปสรรคที่ข้ามผ่านไม่ได้เหมือนคนทั่วไป ทุกอย่างล้วนแล้วต้องการเวลาในการลงมือทำ หากคุณอยากประสบความสำเร็จในอนาคต คุณก็ต้องเริ่มลงมือทำเดี๋ยวนี้ นักเตะลิเวอร์พูลครับเดินตามแนวทางของเจอร์เก้นคล็อปป์ด้วยความเต็มใจ เพราะนี่คือผู้นำในแบบฉบับที่ลงมือทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับไม่ใช่ผู้นำที่คอยสั่งนิ้วนี่คือความแตกต่างของเขากับคนทั่วไปเขาเป็นคนที่มอบความสนใจให้กับทุกคนเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าสิ่งเดียวที่ผมสามารถพูดได้คือผมชอบใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนไม่ว่าคนคนนั้นจะมีข้อบกพร่องหรือว่ามีจุดแข็งอะไรก็ตามผมชอบนั่งคิดเล่นๆเสมอว่าเพราะอะไรผมถึงชอบกีฬาฟุตบอลคำตอบผมได้ตกผลึกก็คือเพราะนี่คือการทำงานร่วมกันเป็นทีมคำพูดดังกล่าวพอจะสรุปได้ว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นกันเป็นหมู่คณะดังนั้นความสัมพันธ์ของทุกคนภายในทีมถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเจอร์เก้นคล็อปป์จึงเป็นที่รู้จักกันในนามผู้นำที่มีความเอาใจใส่เขาแทบไม่พลาดการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนอกจากนักเตะแล้วนะครับภาพที่ปรากฏตามสื่อก็คือเจอร์เก้นคล็อปป์ใส่ใจทั้งพ่อครัวแม่บ้านพนักงานทำความสะอาดไล่จนพนักงานเฝ้าประตูสนามเมื่อทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญและมีบทบาทองค์กรก็จะทำงานได้มีอย่างประสิทธิภาพมากขึ้นความเป็นผู้นำในแบบฉบับของเจอร์เก้นคล็อปป์ยังส่งผลดีในเรื่องของการผลักดันเหล่านักเตะเยาวชนอีกด้วยเพราะมันคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาโดยความเอาใจใส่ของเขาส่งผลให้ดาวรุ่งจะตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบ ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่านักเตะลิเวอร์พูลจะออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเจอร์เก้นคล็อปป์คือคนที่เอาใจใส่ทุกคนอย่างเท่าเทียมและเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมเจอร์เก้นคล็อปป์รับเครดิตอย่างมหาศาลจากสไตล์การเล่นที่โด่งดังไปทั่วโลกลูกหนังอย่างเช่น Gegenpressing ระบบการเล่นดังกล่าวถือว่ามีอิทธิพลสำคัญช่วยให้เขาประสบความสำเร็จอย่างมากมายแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปป์จะไม่ได้เป็นผู้ค้นคิดระบบการเล่นแบบ Gegenpressing กระนั้นเขาก็ถือเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญอันเป็นผลพวงมาจากการฝึกฝนมาอย่างบ้าคลั่งโดยสื่อต่างประเทศมองว่าการที่เจอร์เก้นคล็อปป์ตัดสินใจเลือกปรัชญาการคุมทีมแบบ Gegenpressing มีเหตุผลในตัวของมันเองเพราะนั่นคือแทคติกที่มีความคล้ายและสอดคล้องกับบุคลิกของเขาด้วยการเป็นคนที่ดุดันและร้อนแรงเมื่อแทคติกและความเชื่อถูกนำมาผสมผสานกันมันก็เกิดเป็นความลงตัวทำให้เขาก้าวเลยขีดจำกัดของตัวเองเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวอย่างมั่นใจว่านี่คือแทคติกที่เปรียบเสมือนเคล็ดลับช่วยให้เขากลายมาเป็นกุนซือระดับแถวหน้าของโลกความเร็วและการจัดการระเบียบถือเป็นเรื่องสำคัญมากนักเตะทุกคนภายในทีมควรรู้ถึงจังหวะการเล่นของตัวเอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ